แฟนๆวอลเลย์บอลไทยคิดว่าลีกอาชีพประเทศอะไร เสี่ยงเกิดอาการบาดเจ็บให้กับนักกีฬาในประเทศเรามากที่สุด คือพูดได้เลยนะคะว่าเห็นข่าวนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงหลายคนมีอาการบาดเจ็บในช่วงระหว่างการแข่งขันลีกต่างประเทศนะคะ ก็เห็นแล้วก็ใจหายนะ แล้วก็รู้สึกได้ว่า เอ้ยมันแบบโอ้มันหนักหนาสาหัสสำหรับนักกีฬาคนหนึ่งมาก ไม่ว่าจะเป็นลีกทางฝั่งเอเชีย ทางฝั่งยุโรปเองก็ดีและเกาหลีใต้ญี่ปุ่น ตุรกีสหรัฐอเมริกา อิตาลี อินโดนีเซีย ล่าสุดก็มีสาวอินโดนีเซียมีอาการบาดเจ็บ ทางฝั่งตุรกีก็มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะคะ เราเนี่ยจะเห็นว่าทัพสาวไทยของเราเนี่ยไปลุยลีกอาชีพในแต่ละปีเพิ่มมากยิ่งขึ้น นักกีฬาที่ไปลุยลีกอาชีพในแต่ละปีเนี่ยล้วนเป็นนักกีฬาที่กำลังจะมีประสบการณ์ที่ติดทีมชาติแบบใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าดวงพรสินโพ หรือแม้แต่ไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์เองก็ตาม หรือนักกีฬาตัวหลักของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเองก็ดีนั่นแหละค่ะ ทุกคนล้วนไปลุยลีกอาชีพกันทั้งนั้นแล้ว สิ่งที่เราไม่อยากเห็นก็คือ ไม่อยากเห็นพวกเขาบาดเจ็บเลย แม้แต่คนเดียว อย่างวิภาวีสีทองก็ผ่าตัด ยูฟ่าก็ผ่าตัดแล้ว โมเมก็ไม่อยากให้มีอาการบาดเจ็บนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าตามสถิตินะของ FIVB เนี่ยที่มีการอ้างอิงงานวิจัยทางการแพทย์ Data Check กันนะคะ การบาดเจ็บของนักกีฬาส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดกับข้อเท้า 32% เลย ส่วนใหญ่เจ็บหน้าเน็ตเลย ไม่ว่าจะเป็นจากการขึ้นบล็อกแล้วก็ลงมาเหยียบเท้ากันเอง อันดับ 2 คือทางเข่านะคะ 17% อาการยอดฮิตมากๆก็คือ jumper knee นะคะ คือเอ็นสะบ้าอักเสบจากการกระโดดวันละ 500 ถึง 1,000 ครั้ง ส่วนอันดับ 3 คือนิ้วมือและไหล่ค่ะ จากการปะทะลูกบอลความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และลีกไหนโหดที่สุด ฝั่งยุโรปหรือเอเชีย ฝั่งยุโรปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุรกีหรืออิตาลี ที่ณเวลานี้ออมสินศศิภาพร จันทวิสุทธิ์ก็อยู่ลีกตุรกีนะคะ รวมไปถึงนักกีฬาเอเชียก็ไปลุยลีกอิตาลี สาวญี่ปุ่นเนี่ยก็ไปลุยลีกอิตาลีกัน ลีกทางฝั่งยุโรปเนี่ยเกมเร็วแรงบิดสูง และโปรแกรมแข่งที่โอ้ฆาตกรแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลีกหรือแชมเปี้ยนลีกหรือเนชั่นคัพอะไรต่างๆ มันมีทับซ้อนกันไปหมด นักกีฬาแทบไม่มีวันหยุดค่ะ สถิติชี้ว่าความล้าสะสมเนี่ยคือสาเหตุหลักที่ทำให้เอ็นต่างๆเนี่ยฉีกค่ะทุกคน ส่วนลีกทางฝั่งเอเชีย ทางเกาหลีใต้ทางญี่ปุ่น พูดเลยว่าทำนักกีฬาไทยบาดเจ็บหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวิภาวีสีทองผ่าตัดอยู่ปีนึงยังไม่ได้กลับมาเลย แต่ตอนนี้เห็นการฝึกซ้อมแล้วน่าจะกลับมาทันในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกยูฟ่าเพิ่งผ่าตัดไป คือโอ้เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นนี่แอดว่าโหดสำหรับทีมชาติไทยเหมือนกันนะคะ เหตุผลคือเน้นความเหนียวนะคะทำให้หนึ่งแต้มของการแข่งขันลีกทางฝั่งเอเชียเนี่ยเล่นกันค่อนข้างนาน ร่างกายต้องรับแรงกระแทกแบบซ้ำๆ ลีกเกาหลีใต้มีข่าวอาการบาดเจ็บอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นโควต้าเอเชียหรือโควต้าต่างชาติ ส่วนใหญ่จะไปตกที่โควต้าเอเชียในลีกเกาหลีใต้นะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ ที่ยอมรับว่าก็ใช้นักกีฬาหนักแหละ ทั้งโควต้าต่างชาติและโควต้าเอเชียในลีกเกาหลีใต้นะ จนร่างกายอ่ะพังค่อนข้างเร็ว ดังนั้นลีกยุโรปจะเจ็บจากพละกำลังค่ะ ส่วนลีกเอเชียเนี่ยจะเจ็บจากการใช้งานหนักเกินไป ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ ที่นักกีฬาไทยไปเล่นให้กับลีกต่างประเทศอยู่ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศส เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น หรืออเมริกาเองก็ดี วิภาวีตอนนี้อยู่เกาหลีใต้ หมายถึงว่ารักษาร่างกายอยู่ที่เกาหลีใต้นะคะ หลังจากมีอาการบาดเจ็บต้องผ่าตัด ส่วนบุ๋มบิ๋มก็อยู่ลีกญี่ปุ่นไปลุยช้าหน่อย เพราะว่าพักฟื้นแล้วก็รักษาร่างกายให้มันสมบูรณ์ 100% ส่วนเพียวอัจฉราพรคงยศตอนนี้ก็อยู่ลีกญี่ปุ่น ยูฟ่าก็ยังอยู่ญี่ปุ่นนะคะ รักษาอาการอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่ case study ที่แฟนๆวอลเลย์บอลน่าจะจำขึ้นใจเลยก็คือวิภาวีสีทองนั่นแหละค่ะ กับอาการบาดเจ็บที่เข่า สะท้อนให้เห็นว่าแม้ว่าจะระวังแค่ไหนนะ อย่างวิภาวีสีทองนะคะ แต่จังหวะอุบัติเหตุเนี่ยหน้าเน็ตอ่ะมันคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้เลย นักกีฬาไทยมักเสียเปรียบเรื่องสรีระอันนี้ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ เล็กกว่าคู่แข่งทำให้ต้องใช้ความเร็วแล้วก็ความแรงสปริงเนี่ยมากกว่าปกติเพื่อสู้กับบล็อกใหญ่ๆ ส่งผลให้ข้อต่อรับแรงแบบหนักกว่านักกีฬาทางฝั่งยุโรปค่ะ สถิติบอกนะคะว่า 66% ของการบาดเจ็บคือ no contact ค่ะ ไม่ได้ปะทะใครแต่เจ็บเอง ซึ่งเกิดจากจังหวะลงพื้นผิดท่า หรือร่างกายล้าจนคุมกล้ามเนื้อไม่ได้ มุมมองจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะคะ การบาดเจ็บเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเลย แต่วิทยาศาสตร์การกีฬา sport science เนี่ยช่วยลดโอกาสได้ เช่น การเล่น weight training เพื่อสร้างกล้ามเนื้อพยุงข้อต่อ ดังนั้นนะคะ พูดเลยว่าถ้าเรามองว่าลีกเอเชียหรือยุโรปเนี่ยลีกไหนบาดเจ็บมากที่สุด ถ้ามองนะจุดนี้ที่ทำให้สาวไทยบาดเจ็บมาแล้วนะคะ แอดก็ยังยกให้ลีกเอเชียค่ะ โดยเฉพาะแบบ ลีกเกาหลีใต้ลีกญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องของ สถานการณ์ที่มันคาดเดาไม่ได้นะคะ ดังนั้นวอลเลย์บอลมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องพรสวรรค์แต่ว่ามันคือการบริหารร่างกายให้ยืนระยะได้นานที่สุด และก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะพวกเขาต้องไปเล่นลีกอาชีพทุกปี เพื่อเอาตัวเม็ดเงิน เอารายได้มาเลี้ยงชีพตัวเองในปัจจุบันนี้ค่ะ ก็ฝากแฟนๆวอลเลย์บอลเป็นกำลังใจให้นักกีฬาที่ไปลุยลีกอาชีพทุกคนนะคะ แล้วก็เม้นกันหน่อยว่าลีกไหนเนี่ยเสี่ยงอาการบาดเจ็บต่อนักกีฬาไทยมากที่สุดเม้นเล่าสู่กันฟังได้เลยค่ะ